ไปเที่ยวได้เต็มที่ พักผ่อนได้เต็มที่เฮ้ยชีวิตแบบนี้แหละที่เราต้องการ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีราคาที่ต้องจ่าย คุณพร้อมจะจ่ายด้วยความจำเจ หรือคุณพร้อมจะจ่ายด้วยความเหงา
Out of the blog Podcast สาระนอกกรอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องของชีวิตและการทำงาน หลายๆคนเนี่ยเล่นโซเชียลและอาจจะเห็นในสตอรี่ว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนคนนั้นน่ะได้ไปทำงานนอกสถานที่ บางคนอาจจะเห็นว่าเขาไปทำงานที่ร้านกาแฟ ริมทะเล ต่างจังหวัด หรือมีบางคนอาจจะไปต่างประเทศ และเราก็คิดว่าเฮ้ยชีวิตแบบนี้แหละที่เราต้องการ มันคือชีวิตแบบในฝันหรือเป็น work life balance ที่เราแบบอยากได้ ถ้าใช่วันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาขยี้ความฝันที่เห็นว่ามันสวยงามจังเลย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ work life balance แต่สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะเป็น digital nomad ซึ่งหลายๆคนมีความเข้าใจผิดว่ามันเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันโคตรจะแตกต่างกันมากๆ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูความแตกต่างระหว่าง digital nomad และ work life balance มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง และที่สำคัญที่สุดคือเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางเลือกในการทำอาชีพของเราควรจะไปที่ทางไหนกันแน่ ความจริงก็คือ สอง ทางเลือก work life balance และ Digital Nomad คือหนทางไปสู่การใช้ชีวิตและการท่องเที่ยว ที่คนรุ่นใหม่หลายๆคนโหยหา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายและรางวัลที่จะต้องได้รับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมาเริ่มที่เส้นทางแรกคือ work life balance ที่สุดจะคลาสสิกที่หลายๆคนในยุคนี้ชอบมากๆ เรามาดูที่ข้อดีของ work life balance กันค่ะ ข้อแรกในเรื่องของการพักผ่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ข้อดีของเขาก็คือไปเที่ยวได้เต็มที่ พักผ่อนได้เต็มที่ แล้วก็ทิ้งงานไปได้เลย เพราะว่าเราชัดเจนอยู่แล้วว่า โอเค เวลานี้คือเวลาพักผ่อน เวลานี้เป็นเวลาทำงาน เราสามารถตัดขาดจากโลกภายนอกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราได้แบ่งเส้นไว้ชัดเจนอยู่แล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือในเรื่องของการชาร์จแบตได้อย่างเต็มที่ ข้อดีในข้อต่อไปคือความมั่นคงในเรื่องของรายได้ และความมั่นคงในเรื่องของจิตใจค่ะ อย่างแรกเลยคือเรามีรายได้ที่แน่นอน เรารู้ว่าเราจะมีรายรับเดือนละเท่าไหร่ต่อเดือน เราสามารถวางแผนทริปได้ว่าโอเค จะไปทริปเมื่อไหร่ ช่วงเวลาไหน ข้อดีข้อที่สามในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในที่ทำงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานที่เราเจอกันทุกวัน ทำงานร่วมกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นแผนกเดียวกัน ฝ่ายเดียวกัน หรือจะเป็นใต้ under เราเนาะ อันเนี้ยเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ปรึกษาปัญหาชีวิตคุยกันเรื่องทั่วไปได้ เราจะมีความสุขในการทำงาน อันเนี้ยค่ะ มันสามารถทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะต่อไปเป็นในเรื่องของโอกาสในการเติบโตในหน้าที่การงาน การที่เราทำงานแบบที่เป็น work life balance นะคะ เวลาของการเข้างานที่มันชัดเจน การทำงานที่มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเราทำอะไรในส่วนไหน มันก็จะมีการประเมิน เค พี ไอ ที่ชัดเจน อาจจะทำให้เราเนี่ยมีการเติบโตได้แบบก้าวกระโดดในการทำงาน ต่อไปเป็นข้อเสียของ Work life balance อย่างแรกเลยค่ะ วันและเวลาในการทำงาน บางบริษัทเขาจะมีวันหยุดที่เป็น standard ของบริษัทว่าเป็น สิบสาม วันต่อปี เราจะรู้ว่าเออเรามีเวลาแค่นี้เองเหรอ เวลาทำไมน้อยจัง บางคนเนี่ยเขามองว่าเป็นปัญหา เพราะว่าเรามีทริปที่เป็นแบบโปรไฟไหม้ แล้วแบบเฮ้ยเราอยากจะจอง แต่ลองคิดดูว่าทางบริษัทบอกว่าคุณจะต้องลาล่วงหน้าอย่างน้อย สามถึงห้า วัน อันเนี้ยเท่ากับว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะวางแผนแล้วไปเที่ยวได้ถูกไหมคะ บางคนก็มองว่าเป็นข้อเสียเนาะแล้วก็จะเป็นเรื่องของวันหยุดตามเทศกาลนะคะ เราก็ได้หยุดเหมือนคนอื่น คนอื่นก็ได้หยุดเหมือนเรา สิ่งที่มันจะตามมาก็คือการเที่ยวแบบอึดอัด ข้าวของก็แพง อาจจะจองที่พักไม่ได้ เผลอๆจองไม่ได้ก็ไม่ได้ไป อันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่หลายๆคนมองว่าการเที่ยวในช่วงเทศกาลเริ่มไม่คุ้ม เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพงกว่าปกติ แล้วใช้เวลาเดินทางนานไปหน่อย ข้อเสียอีกข้อนึงคือการที่เราไปเที่ยวอะค่ะ มันอาจจะเป็นการ travel burnout ก็ได้ เวลาที่เราจะไปเที่ยวใช่ไหมคะทุกคน เราจะมีความรู้สึกตื่นเต้น มีความสุข พอเราเริ่มใกล้จะกลับ คำพูดที่มันจะติดปากทุกคนแน่นอนเลย มันจะต้องมีคำนี้ พรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานแล้วหรอ หรือพรุ่งนี้วันจันทร์หรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนเป็นความห่อเหี่ยว ความเศร้าที่จะแบบรู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปเจอกับอะไร มันเป็นสิ่งที่วนลูป ทีนี้เรามาลองดูไลฟ์สไตล์ที่อาจจะเป็นความฝันของใครหลายๆคน โดยเฉพาะเด็ก Gen Z นั่นก็คือ Digital Nomad ค่ะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมหรืออาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะ แต่ในต่างประเทศค่ะ เป็นที่นิยมมากๆ ซึ่งการทำงานแบบนี้ค่ะ มันคือการเอาการใช้ชีวิต การท่องเที่ยวและงานเอาไว้ด้วยกัน ข้อดีนะคะสำหรับ Digital Nomad ข้อแรกก็คืออิสรภาพในการออกแบบชีวิตของตัวเอง คุณสามารถเลือกไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบได้เลย ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากทำงานที่ไหนบนโลกใบนี้ อยากจะไปประเทศไหน อยากจะอยู่ตรงไหน คุณสามารถเลือกได้เลยค่ะ เพราะว่าทางบริษัทไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องเข้างานที่ออฟฟิศ แล้วก็ไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องมีเวลาเข้างานออกงานที่ชัดเจน สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณสามารถทำให้งานเนี่ยเสร็จได้หรือเปล่าแค่นั้นเลย สอง คือประสบการณ์ที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ คุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำงานที่เดิมซ้ำๆอ่ะ คุณอาจจะออกเดินทางไปทั่วโลกก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศ สิ่งที่จะทำให้คุณเรียนรู้ได้มากที่สุดคือการปรับตัวและการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่คุณจะต้องเจอในทุกวัน เพราะว่าสถานที่หรือบุคคลที่คุณเจออะค่ะ มันไม่ใช่ที่เดิมซ้ำๆ เราอาจจะอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์ หรืออยู่ที่ต่างประเทศสองสัปดาห์ แน่นอนว่าคุณจะต้องปรับตัวมากๆ เพราะว่าการเดินทางหรือการใช้ชีวิตมันไม่ได้เหมือนกันทุกที่ ข้อที่สาม คือการยืดหยุ่นทางการเงิน เช่น คุณทำงานในองค์กรต่างประเทศเนาะ แล้วคุณได้รับเงินประมาณ หกพัน ยู เอส ก็ประมาณ สองแสน บาทไทย แล้วเราเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย ค่าครองชีพของเราอะมันไม่ได้สูงเท่ากับต่างประเทศใช่ไหมคะ มันเลยทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันสงบสุขสบาย เราจะใช้เงินที่สามารถควบคุมได้ เราสามารถที่จะเปิดร้านกาแฟเล็กๆ แล้วนั่งทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟของตัวเอง ในทางกลับกันเรามีรายได้จากทางบริษัท และเราสามารถที่จะมีรายได้จากธุรกิจเล็กๆของเราได้ ต่อไปเป็นข้อเสียของ Digital Nomad แน่นอนว่ามีข้อดีมันจะต้องมีข้อเสียอยู่แล้วเนาะ ข้อเสียคือภาวะการเที่ยวไม่สุดงานไม่เสร็จ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนหรืออาจจะเกิดขึ้นกับบางคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องหิ้วงานไปด้วย เราจะวางแผนยังไงให้การเที่ยวของเราอ่ะมันมีความสุข และการทำงานของเราอ่ะมันก็เสร็จตามไทม์ไลน์ที่ทางบริษัทวางไว้หรือตามที่ลูกค้าต้องการได้ คนที่จะเลือกทาง Digital Nomad อาจจะต้องเป็นคนที่มีการวางแผนที่เก่งและรับผิดชอบงานได้มากพอสมควร เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวางแผน อันนี้เป็นข้อเสียมากๆ ถ้าเราวางแผนไม่เป็น ต่อไปข้อที่สองคือความเหงาในความสัมพันธ์ ลองคิดภาพดูว่าเราทำงานแบบ Digital Nomad การเดินทาง การไปเที่ยวหรือการไปในที่ต่างๆ ถ้าเราเป็นคนขี้เหงาหรือรู้สึกว่าเดินทางไปสักพักหนึ่งแล้ว เราอาจจะอยากมีคนที่เราอยากจะแชร์ความรู้สึกที่เราเจอมาในแต่ละวันนะคะ สิ่งที่มันจะไม่มีแน่นอนคือเพื่อนร่วมงานที่เราเจอกันทุกวัน มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหงาและไม่เชื่อมต่อในความสัมพันธ์ ข้อที่สามคือความเหนื่อยล้าในการตัดสินใจและการเดินทาง อย่าลืมว่าการเดินทางของเราทุกครั้งอะค่ะ มันจะต้องมีการวางแผน อย่างเช่นสัปดาห์นี้เราทำงานอยู่ที่ภาคใต้เนาะ แล้วเราวางแผนว่าเฮ้ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะต้องไปทำงานที่ภาคเหนือ พูดง่ายๆว่าเราไปเที่ยวแล้วเราไปทำงานด้วยเนาะ สิ่งที่เราต้องวางแผนคือการจองตั๋วเที่ยวบิน การจองที่พัก การดู location ว่าสถานที่ที่เราจะไปอ่ะมันมีอินเทอร์เน็ตไหม location ตรงนั้นสะดวกในการทำงานหรือเปล่า แล้วลองคิดดูว่าถ้าเราจะต้องวางแผนทุกๆวันหรือทุกๆเดือน ความเหนื่อยล้าต้องเกิดขึ้นแน่นอน คุณภาพของงานจะได้เหมือนเดิมไหม ความสุขที่เราเรียกว่าความสุขมันจะยังเป็นความสุขอยู่ไหม อาจจะต้องพิจารณากันนิดนึง ข้อที่สี่คือความเสี่ยงในการเติบโตในสายอาชีพ เพราะว่าการทำงานในสายนี้ค่ะเราไม่ได้เข้ามาที่ออฟฟิศ เราไม่ได้มาคุยมาเจอหัวหน้างาน สิ่งที่เราจะคุยก็คือแค่การส่งงานเท่านั้น การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่มี มันไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเนาะ เราอาจจะได้คุยกันแค่เฉพาะการแก้งานหรือมีการ feedback งานเท่านั้น แต่แน่นอนว่าถ้าเป็นวัฒนธรรมไทยอาจจะมีการเห็นหน้าคุยกัน รู้จักกันมันอาจจะทำให้เรามีการเติบโตได้มากขึ้น ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามทุกคน ลองคิดดูว่าแบบไหนที่ดีสำหรับคุณ คุณพร้อมจะจ่ายด้วยความจำเจเพื่อแลกกับการพักผ่อนที่มีคุณภาพหรือไม่ หรือคุณพร้อมจะจ่ายด้วยความเหงา เพื่อแลกกับประสบการณ์ชีวิตที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ คำตอบของคำถามนี้จะเป็นเข็มทิศนำทางให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองที่สุด เป็นไงบ้างคะสำหรับ อี พี นี้สามารถคอมเมนต์และมาพูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Out of the Blog Podcast สาระนอกกรอบ